วิธีเช็คพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนไม่ต้องใช้แอปธนาคารสำหรับใครที่รอรับ Digital Wallet 10,000 บาทอยู่บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนหรือว่าเบอร์มือถือก็สามารถเช็คได้ค่ะ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็มีอยู่ 2 อย่างหลักๆเลยค่ะ อันแรกเลยนะคือเบอร์มือถือของเราค่ะ แล้วก็อันที่2นะคะคือเลขบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ก็เตรียม 2 อย่างนี้ให้พร้อมนะคะ แล้วไปดูวิธีกันได้เลยอันดับแรกนะคะให้เราทำการเข้า Google ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการพิมพ์ค้นหาค่ะ SCB พร้อมเพย์นะคะ ก็กด SCB นะคะ แล้วก็พร้อมเพย์นะคะ พิมพ์ต่อกันไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะ กดค้นหาเลยค่ะ พอเราค้นหาเสร็จนะคะ เว็บไซต์แรกนะคะ กดเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ จะมีคำว่าเริ่มสมัครใช้งานนะคะ กดเข้าไปได้เลย นี่นะคะ กดเริ่มสมัครใช้งานได้เลยนะคะ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะคะจะมีขั้นตอนให้เรากรอกค่ะทุกคน อันแรกเลยนะคะ คือกรอกหมายเลขเบอร์มือถือนะคะ แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนค่ะ พอเรากรอกทั้งสองอย่างกดขั้นตอนต่อไป ในหน้านี้นะคะ เขาจะส่งรหัส OTP นะคะ มาให้ที่มือถือของเราค่ะ แล้วก็กดนะคะให้เขาส่งนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ OTP ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาค่ะ ในหน้านี้นะคะจะแจ้งไว้เลยนะคะ ว่าเบอร์มือถือของเรานะคะ ผูกไว้กับเลขพร้อมเพย์อะไรค่ะ อันนี้นะคะอย่างเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะบอกว่าผูกพร้อมเพย์ไว้กับกสิกรไทยนะคะ ส่วนเลขบัตรประชาชนนะคะ ก็แจ้งไว้ว่าหมายเลขผูกไว้นะคะกับพร้อมเพย์ธนาคารกสิกรไทยนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการให้เราเนี่ยสามารถเช็คได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ Digital Wallet นะคะ 10,000 บาทค่ะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ Digital Wallet กลุ่มเปราะบางนะคะ 25 ถึง 28 กันยา 67 นี้นะคะ ก็คือกลุ่มเปราะบางเนี่ยจำนวน 14.5 ล้านคนนะคะ จะโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ค่ะ ที่เชื่อมกับบัตรประชาชนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คง่ายๆโดยวิธีนี้เลยค่ะ โดยจะมีนะคะในวันที่ 25 นะคะ กันยา 67 นะคะ ก็จะเป็นบัญชีผู้พิการนะคะ 2.6 ล้านคนค่ะ 26 นะคะ ก็คือผู้มีสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีเลขบัตรประชาชนนะคะ 123 นะ แล้วก็วันที่ 27 กันยานะคะ ผู้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีเลขบัตรประชาชน 4567 นะคะ แล้วก็วันที่ 28 กันยายนนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่จะได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีบัตรประชาชนนะคะ ลงท้ายด้วยเลข 89 นั่นเองนะคะ ทุกคนนะ ก็สามารถมาดูไทม์ไลน์ตัวนี้ได้นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็เช็คพร้อมเพย์ตามวิธีที่พลอยบอกได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของคลิปตัวพร้อมเพย์นะคะ เช็คได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเองก็สามารถเช็คได้ค่ะ ก็ดูได้เลยนะว่าผูกไว้กับธนาคารไหนค่ะ